นี่นะครับ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดนะครับ ไส้หมูครับ ไส้หมูยัดอั่ว ยัดอั่วไข่นะครับ ใส่หมูสับ ใส่สมุนไพรหลายๆ เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพครับ เพราะว่าใส่สมุนไพรหลายนะครับ เป็นเมนูแซ่บๆ เลยนี่ครับ ไส้หมูอย่างยาวเลยครับ เป็นไส้อ่อนที่หนาอยู่ครับนี่ พอยัดได้อยู่นี่ครับ ยัดไส้ ยัดสมุนไพรนะครับ แซ่บๆ เดี๋ยวสิมาเบิ่งส่วนประกอบ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดกินแลงนี่ วันอาทิตย์วันหยุด แซ่บๆ ครับ เมนูนี่ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลย ย่างหอมๆ นะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ แซ่บแท้ครับ แน่นอน สุดยอด ยัดไส้อั่วหมูครับ สมุนไพรก็สิมีพริกนะครับ พริกตำ ขมิ้นนี่สมุนไพรอย่างดีเลยนะครับ นี่ตำนะครับ บัดทีนี้ก็มีนี่ครับ สามเกลอครับ รากผักชี กระเทียม พริกไทยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นข่านะครับ ข่าตำ อันนี้ก็ตะไคร้ตำ อันนี้ใบมะกรูดซอยนะครับ เป็นสมุนไพรครับ วันนี้ผมก็สิแบ่งอีกอย่างหนึ่งคือเป็นน้ำที่เวลาที่เฮาทาตอนย่างนะครับ นี่ครับ ก็สิมีขมิ้นชัน แล้วก็สามเกลอ รากผักชี กระเทียม พริกไทยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมก็สิใส่น้ำมันพืชเข้าไป ใส่น้ำสต๊อกเข้าไป แล้วก็เอาไปทา นี่ครับ พู่กันแสวงเครื่องครับ นี่ครับ ใส่ก้านตะไคร้นะครับ มันเนี่ยนะกระทาเวลาเฮาย่างนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย นี่แหละครับ นี่ครับ น้ำมันพืช เพื่อความชุ่มฉ่ำ รสดี อูมามิ ซีอิ๊วขาวนะครับ บัดทีนี้เดี๋ยวก็ปรุงเลยนะครับ ผมก็จะใส่หมดเลยครับ จะมีพริกนะครับ มีพริก มีขมิ้นตำ ตะไคร้ตำ ข่าตำ สามเกลอ รากผักชี หอม พริกไทยนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอย ผมใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปหมดเลย นี่ครับ ใส่กับไข่นะครับ ไข่นี่สองฟองนะครับ เนี่ย ไข่สองฟอง คนเข้ากันก่อน บัดนี้ก็สิใส่ ปรุงเครื่องนี่ครับ ใส่หมูสับเข้าไป หมูสับพอประมาณ หมูสับบ่ต้องหลายครับ เพราะเน้นเครื่องเทศนะครับ ยัดเข้าไปในไส้มันนี่ เน้นเครื่องเทศนะครับ ใส่หมูสับอีกก็ได้ หมูสับเนี่ย ขีดหนึ่งพอดีกับไส้นะครับ ใส่หมูสับเข้าไป หอมทวนๆ เลยครับ สมุนไพรนี่ครับ หอมรากผักชี พริกไทย ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด หมู่นี้ครับ แล้วก็หมูสับ นี่ละ ขมิ้นชัน สมุนไพรอย่างดี ก็สิปรุงรสเลยครับ นี่ครับ น้ำมันหอย ใส่เข้าไป น้ำมันพืชเพิ่มความชุ่มฉ่ำนะครับ เพิ่มความชุ่มฉ่ำเวลาเราย่าง บัดนี้ก็ซีอิ๊วขาวนี่ครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว เห็ดหอมนะครับ ใส่เข้าไป บัดทีนี้ก็ใส่นี่ครับ รสดีเนี่ยจักหน่อย ปรุงรส พอ มันสิเค็ม อันนี้ก็ใส่อูมามิ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ ผงชูรสเนี่ย อันนี้ก็คน มนุษย์ให้มันเข้ากันครับ นี่ครับ รสชาติก็สิออกเค็มๆ หอมๆ เครื่องเทศหลายๆ นี่แหละครับ เฮาสิยัดอั่วยัดไส้หมูนี่นะครับ โอ้ อย่างหอมเลย แค่บ่ทันได้ย่างเลยครับ นี่ยังหอมปานนี้ครับ เบิ่ง เนี่ย บัดนี้เฮาก็สิเอาไส้เนี่ย มายัดใส่กับไส้นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนการยัดใส่ไส้ครับ มันสิแซ่บแฮงนี่ครับ เครื่องเทศเข้ากันแล้ว โอ้ อย่างหอมเลยครับ บัดนี้มาถึงขั้นตอนการยัดไส้นะครับ นี่ครับ นี่ ผมก็สิใส่กล้วยนะครับ เนี่ย ใส่กับไส้เนี่ย บัดนี้ก็ยัดลงไป มือนี่ผมล้างสะอาดแล้วเลยครับ เนี่ย ยัด นี่ครับ เครื่องเทศให้มันเข้ากันครับ คนเครื่องเทศอีกจักเทื่อนึง เอามือขยำเลย เฮาล้างสะอาด ยัดเข้าไปเลย นี่ครับ ค่อยๆ ยัด นี่ครับ ยัดเข้าไป มันก็จะลงไปในไส้นะครับ นี่ครับ ลงไปแล้ว ผมสิยัดจังซี่นะครับ จนแล้วนะครับ บัดนี้ผมก็สิให้ไปเบิ่งขั้นตอนการย่างนะครับ นี่นะครับ เป็นไส้ที่เฮายัดไว้เสร็จจากเมื่อกี้แล้วครับ ยัดสมุนไพร ไข่ หมูสับนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่ผมสิเอามาทาเวลาย่างนะครับ ก็สิได้พู่กันแสวงเครื่องจั่งก้านตะไคร้นี่ครับ เวลานั้นเฮาก็ทานะครับ เดี๋ยวผมก็สิเอาย่างใส่ในเตาถ่านนะครับ เทลงเลย เดี๋ยวเฮาจัดอีกเทื่อหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวเรียงดีๆ โอ้ มันสิหอมดีครับ ย่างเตาถ่านนี่ครับ สวยงามเลยครับ มันก็สิเรียงดีๆ นะครับ ยัดอั่วเรียบร้อย แนวแซ่บมันอยู่หม่องนี้แหละครับ มันสิหอมสมุนไพรที่เฮายัดเข้าไปนะครับ นี่ครับ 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 เดี๋ยวเฮาจะย่าง บาดนี้ปุ๊บเฮาก็สิเอาน้ำนี่ทานะครับ นี่ครับ น้ำก็สิมีขมิ้น มีข่า มีตะไคร้ตำนะครับ เครื่องเทศ พริก นี่ครับ พู่กันแสวงเครื่อง ก้าน นี่ครับ เวลานั้นเฮาก็สิทา นี่ครับ สิเป็นจั่งซี้ มันสิแซ่บแฮงครับ เดี๋ยวรอให้มันสุก มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ สุดยอดครับ ไส้อั่วย่างสมุนไพร